หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ธุรกิจนำเที่ยว ธุรกิจนำเที่ยว ความหมายของธุรกิจนำเที่ยว ธุรกิจนำเที่ยวหมายถึงธุรกิจที่ทำหน้าที่จัดการนำเที่ยว เริ่มตั้งแต่การออกแบบโปรแกรม จัดหามัคคุเทศก์ ธุรกิจนำเที่ยว ปัจจุบันมีสี่ประเภท หนึ่ง ธุรกิจนำเที่ยว สอง ธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยว สาม ธุรกิจขายส่งบริการท่องเที่ยว สี่ ธุรกิจบริหารจัดการจุดหมายปลายทาง ประเภทของงานจัดนำเที่ยวสามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง การจัดทำการจัดนำเที่ยวทั่วไป สอง การจัดนำเที่ยวที่เป็นสากล สาม การจัดเที่ยวตามลักษณะจุดหมายปลายทาง สี่ การจัดนำเที่ยวตามวัตถุประสงค์ ประเภทของใบอนุญาตประกอบกิจกรรมเที่ยวมีสี่ประเภท หนึ่ง ใบอนุญาตนำเที่ยวเฉพาะที่ สอง ใบอนุญาตนำเที่ยวในประเทศ สาม ใบอนุญาตนำเที่ยวแบบนำเข้าประเทศ สี่ ใบอนุญาตนำเที่ยวต่างประเทศ การประกอบธุรกิจนำเที่ยว หนึ่ง จดทะเบียนบริษัท จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด สอง การจดทะเบียนธุรกิจท่องเที่ยว เมื่อได้รับจดทะเบียนนิติบุคคลและมีวัตถุประสงค์ด้านการนำเที่ยวเรียบร้อยแล้ว สาม การจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หากผู้ประกอบการท่องเที่ยวมีการเปิดเว็บไซต์เพื่อจำหน่ายโปรแกรมการท่องเที่ยวออนไลน์ สี่ การขอใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวกับกรรมการท่องเที่ยว เมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว ก็สามารถขอใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวกับกรมการท่องเที่ยวได้ ซึ่งปัจจุบันกรมการท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ ความหมายของมัคคุเทศก์ คือผู้ให้ บริการ เป็นปกติธุระในการนำนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ โดยให้บริการเกี่ยวกับคำแนะนำและความรู้ด้านต่างๆ ความสำคัญของมัคคุเทศก์ เมื่อได้รับ จดทะเบียนนิติบุคคลจะมีวัตถุประสงค์ด้านการนำเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องทำไป คือการไปจดทะเบียนธุรกิจท่องเที่ยวกับกรมการท่องเที่ยว โดยใบอนุญาตท่องเที่ยว ธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยว ความหมายของธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยว คือธุรกิจขายปลีกที่ได้รับอนุมัติให้ขายผลิตภัณฑ์ทางการ ท่องเที่ยว แทนผู้ประกอบการธุรกิจ บทบาท หน้าที่ของธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยว จัดหาราคา ทำการจอง รับชำระเงิน รับบัตรโดยสาร ช่วยเหลือลูกค้าในการซื้อสินค้า ซื้อบัตรโดยสาร ออก บัตรโดยสารและ เครื่องบิน ประเภทของธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยว มีสี่ประเภทคือ แบบที่มีมาแต่เดิม แบบที่ขายทางอินเทอร์เน็ต แบบที่ชำนาญเฉพาะทาง แบบที่ประกอบธุรกิจจากที่พัก ประโยชน์ของ การใช้บริการของบริษัท ประหยัด เวลาและค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้งาน ได้ความรู้ ได้เพื่อนใหม่ ได้ความสบายใจและรู้สึกปลอดภัย ไม่มีทางเลือกอื่น